ก็สวัสดีครับผม วันนี้มาส่ง เครื่อง FM นะครับ ส่งเครื่อง FM ให้พี่เขา หนึ่งตัวนะครับผม ตัวนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ30 วัตต์นะครับผม มีบลูทูธในตัว มีระบบ ป้องกันนะครับ เสียบขั้วผิดนะครับผม ตัวนี้ก็ พี่เขาสั่งเป็น2ระบบนะครับ ก็คือใช้ไฟบ้านได้นะครับ ตัวนี้ใช้ไฟบ้านก็มี สวิตชิ่งแปลงไฟ1ตัวนะครับ ตัวนี้สายไฟเข้านะครับผมก็จะเป็นแบบนี้แล้วนะครับ ดูหน้าตามันนะครับ นี่นะครับผม อันนี้มาดูด้านหลังกันครับ ตัวนี้ก็จะมีพัดลม2ตัวนะครับ ตัวนี้จะเป็นเสาอากาศนะครับผมเป็นรูเสาอากาศ เวลาเราเสียบใช้งานนะครับ เราก็เสียบไฟเข้าตรงนี้เลยครับ ปึ๊บมันจะมีล็อกของมันอยู่นะครับ เราก็ขันขั้วให้แน่นนะครับ แล้วเราก็มาเปิดเครื่องดูนะครับ นี่นะครับผม ตัวนี้ผมตั้งไว้108นะครับผมสามารถ ปรับคลื่นได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น line in line in คือสัญญาณเข้าช่องนี้นะครับ แล้วก็เป็น เลือกคลื่นนะครับผมเราก็กดค้างไว้นะครับ ให้ตัวเลขกระพริบนะครับ ตัวเลขกระพริบเราก็สามารถ ปรับ คลื่นได้ตามที่เราต้องการนะครับ ตัวนี้นะครับผม นี่นะครับผม ตัวเลขมันจะกระพริบอย่างนี้นะครับ เราก็สามารถเลือกคลื่นได้ นี่นะครับ ถ้าเรากดกระพริบอีกครั้งหนึ่งมันจะล็อกคลื่นนะครับ แล้วก็ นี่นะครับ กดขึ้น นี่นะครับผม108แล้วก็ปุ่มที่3นะครับ จะเป็น ปุ่มเร่งเสียงนะครับ ตัวนี้ปรับขึ้นต้องกดย้ำๆนะครับ แล้วก็ ตัวนี้มันยังไม่ล็อกนะครับ นี่เราทิ้งไว้ให้มันล็อกสักแป๊บหนึ่งครับ ให้มันกระพริบ ถ้ามันกระพริบมันจะล็อกคลื่นนะครับ อันนี้นะครับจะเป็นเร่งเสียงกับเบาเสียงนะครับ สามารถจูนได้ที่เครื่องนะครับ นี่นะครับผมสามารถเร่งเสียงได้นะ ผมก็จะตั้งไว้ประมาณ25นะครับ นี่นะครับผมมีพัดลม มี ตัวนี้นะครับ ตัวนี้30วัตต์เต็มนะครับผมถ้าแรงจ่ายไฟดีๆก็วัตต์ก็สามารถเพิ่มขึ้นได้นะครับผมสวิตชิ่งนะครับ แปลงไฟ ใช้ไฟบ้านและไฟรถได้นะครับรุ่นนี้สนใจสอบถามได้นะครับผม ขอบคุณครับ